รู้ไหมครับว่าตามหลักการของ math ตอนที่เราเล่นเกม XO เราควรจะเปิดด้วยช่องมุมตลอด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร เรามาดูที่กระดานของเกม XO ก่อน มันดูเหมือนมี 9 ช่องนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีแค่ 3 ช่องมุม 4 อันจริงๆแล้วเหมือนกันเลย เพราะเราสามารถจินตนาการการหมุนกระดานของเราได้ และช่อง 4 ช่องนี้ก็เหมือนกันด้วยเหตุผลเดียวกัน อีกช่องหนึ่งที่เราสามารถลงได้ที่ไม่เหมือนกับช่องอื่นก็คือช่องตรงกลาง จริงๆแล้วไม่ว่าฝ่าย X จะเริ่มด้วยช่องอะไรก็ตาม เกมนี้จะเสมออยู่ดี ถ้าทั้งสองคนเล่นแบบ perfect แต่ถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ perfect งั้นช่องไหนคือช่องที่ดีที่สุด ช่องที่ดีที่สุดตามหลักการของ math ก็คือช่องที่หลังจากที่เราลงช่องนั้นแล้ว ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสแพ้สูงที่สุด งั้นเรามาดูแค่ 3 ช่องนี้สำหรับสถานการณ์นี้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเลือกช่องมุมมันจะเสมอตลอด แต่ถ้าเขาเลือกช่องระหว่างมุม เราจะสามารถชนะได้ 100%เพราะว่าหลังจากที่เขาเลือกช่องระหว่างมุมแล้ว เราจะสามารถบังคับได้เลยว่า เขาจะต้องวางตัว O ไว้ตรงไหนบ้าง ในสถานการณ์นี้มันมี 4 ช่องที่ทำให้เราชนะทันที แล้วก็ 4 ช่องที่ทำให้เราเสมอ ถ้าเราเริ่มที่ช่องระหว่างมุม ฝ่ายตรงข้ามจะต้องเลือก1ใน 4 ช่องนี้ เพื่อที่จะไม่แพ้ทันที เพราะไม่งั้นเราจะสามารถบังคับให้มี 2 วิธีที่เราสามารถชนะได้พร้อมกัน ซึ่งฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถบล็อกทั้งสองทางพร้อมกันได้แล้ว ในสถานการณ์นี้เรามี 4 ช่องที่ทำให้เราชนะ แล้วก็ 4 ช่องที่ทำให้เราเสมอ ถ้าเราเริ่มที่ช่องมุม ฝ่าย O มีแค่ช่องเดียวที่ทำให้เขาเสมอได้ ซึ่งก็คือช่องตรงกลาง ถ้าเขาเลือกช่องอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ช่องตรงกลาง เราจะสามารถบังคับให้มี 2 วิธีที่เราสามารถชนะได้เหมือนเดิม ซึ่งแปลว่าในสถานการณ์นี้มี 7 ช่องที่ทำให้เราชนะ และ 1 ช่องที่ทำให้เราเสมอ ในเชิงของ math เราก็เลยสรุปว่าช่องมุมคือช่องที่ดีที่สุด เพราะมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสผิดได้เยอะที่สุด แต่ว่ามนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ strategy ที่คนไทยเยอะที่สุดก็คือการเอาช่องตรงกลางก่อน ซึ่งแปลว่าถ้าเราเปิดด้วยช่องมุมหรือช่องระหว่างมุม โอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามของเราจะเอาช่องตรงกลางโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยก็สูงมากๆ ซึ่งมันจะทำให้เราเสมอกัน ถ้าเราดูดีๆ ช่องตรงกลางคือช่องที่ถูกต้องของทั้งสองสถานการณ์เลย หลายคนก็เลยบอกว่าช่องที่ดีที่สุดจริงๆ คือช่องตรงกลาง เพราะฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่เห็นทันทีว่าเขาจะต้องเอาช่องมุมเท่านั้นถ้าเขาไม่อยากแพ้ จริงๆ แล้วนี่คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกขั้นตอน ครั้งต่อไปที่เล่นเกม XO ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ